สวัสดีครับเพื่อนๆ อู่เดอะซันขอพาชมหางโลเบตเฉพาะกิจ สีเขียวโกเบไปชมกันว่าคันนี้มีอะไรพิเศษแตกต่างจากคันอื่นๆบ้าง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คันนี้เป็นหางโลเบตเฉพาะกิจ แท่นเตี้ยหรือแบบเตี้ยที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับ คันนี้มีความพิเศษตรงความกว้างนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ความยาวพื้นบรรทุกนะครับเพื่อนๆจากหลังคอหานนะครับจนถึง สะพานครับเพื่อนๆอยู่ที่สิบสี่เมตรเลยนะครับคันคันนี้คันนี้พื้นบรรทุกสิบสี่เมตรครับผมไม่รวมคอนะฮะคอสามเมตรสามสิบนะครับยาวรวมคันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดเมตร กว่าครับเพื่อนๆครับสามารถขนย้ายเครื่องจักร รอบเดียวสองคันหรือสามคันเล็ก ตัวสั้นนะฮะได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ให้ออกแบบหางโลเบต ใช้งานแบบพิเศษหรือแบบธรรมดาติดต่อสอบถามอู่เดอะซันได้เลยนะครับคันนี้มีความ ยาวพิเศษแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆไม้ที่ใช้นะครับ เพื่อนๆเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับคันนี้ ไม้เนื้อแข็งไม่ใช้ไม้ยางนะครับอายุการใช้งานจะยาวนานกว่านะครับ คอที่เราใช้ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ่อมีความหนาขนาด หนึ่งนิ้วหรือแปดหุ่นที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับ คอใหญ่คอหนานะครับแข็งแรงปลอดภัย ใต้คอก็จะมีแป๊บกลมขนาดใหญ่ไว้สำหรับติดตั้ง อุปกรณ์เพิ่มเติมพวกวินหรือว่าชุดลากต่างๆนะฮะ ใต้ลงมาก็เป็นลังเครื่องมือใบใหญ่ครับเพื่อนๆใส่สินค้าใส่โซ่ใส่ตะขอได้หมดเลยนะครับ คันนี้ใหญ่จริงยาวจริงจุใจจริงครับเพื่อนๆมีสเก็น ขนาดใหญ่หนึ่งนิ้วไว้ล็อกสินค้าปีกข้าง นะครับปีกข้างตลอดแนวครับเพื่อนๆกางปีกออกมาซ้ายขวาได้สามเมตรห้าสิบห้านะครับสามเมตรห้าสิบห้าหรือสามเมตรห้าสิบโดยประมาณครับ ใหญ่ยาวจุใจแข็งแรง สั่งสเปคได้ตามความต้องการ สะพานแบบสองตอนปูด้วยไม้เนื้อแข็งครับเพื่อนๆขึ้นรถบดรถ ปูยางได้สบายๆไม่รื่นนะครับ แบบสองตอนความยาวของสะพานสี่เมตรยี่สิบครับ มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน เพื่อนๆคนไหน ติดขัดเรื่องอะไรอยากให้ผมช่วยเหลืออะไรนะครับสอบถามได้เลยครับเพื่อนๆครับความสูงครับผมความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบรรทุกนะครับ เก้าสิบสามเซนครับเพื่อนๆคันนี้ เพลานะฮะเป็นแบบ อาร์ เค จี รุ่นใหม่สิบรูน็อตครับเพื่อนๆขอบกระทะ สิบเก้าจุดห้า เบอร์ยาง เบอร์ใหญ่นะฮะ สองสามห้าทับเจ็ดห้า อาร์ คือเรเดียล สิบเจ็ดจุดห้า คือขอบกระทะนะครับเพื่อนๆมีความ เตี้ยแต่ได้ความแข็งแรงนะฮะบึกบึนทนทานใช้งานดีต้อง โลเบตที่อูเดอะซันครับเพื่อนๆสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนอกจากโลเบตเรายังมีหางประเภทอื่นๆอีกหลายอย่างนะฮะ เป็นหางสีเขียวหางพื้นเรียบเขียวเข้มก้างปลาครับเพื่อนๆ ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับตัวนี้เป็นโลเบตสั้นครับเพื่อนๆสั้นนะฮะสองเพลาและสามเพลาน้ำเงินนะครับกำลังจะเดินทางขึ้นเชียงรายในวันพรุ่งนี้นะฮะ ขอบคุณ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านที่ อุดหนุนให้การสนับสนุนให้เราได้รับใช้ด้วยดีเสมอมาอูเดอร์ซันขอขอบคุณครับ